โอ้ว้าว
Materials checked and
ฝรั่งเศสนะเนี่ย
Construction options. Building.
ถ้ามันไม่ติดว่าแมปนี้มีหินอยู่ข้างบนภูเขานะ ผมจะต่อฐานแล้วเอาแกคันนอนไปตั้งบนเขาเรียบร้อยเลย
Construction complete. Building.
โอเคมาดูกันว่ารอบนี้
New construction options.
ผมเพิ่งกลับมาเล่นกับคนด้วยเนี่ย ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว
Construction complete.
ไม่รู้ว่าฝีมือจะตกหรือเปล่า
Unable to comply. Building in progress. Training.
ลองเล่นดูกัน
New rally point established.
เปิดประเดิมครับตาแรกด้วยแมป
New construction options.
Hidden Valley
Unit ready. New rally point established. Unit ready.
เฮ้ย เดี๋ยว
Unit lost.
หมามาไวมาก
Unit ready.
ใจคอนี่คือไม่สร้างอย่างอื่นเลย ส
Construction complete.
ร้างหมาส่งมาเลย ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังไม่ได้เปิดฐาน
Unit ready.
<laughs> ยังไม่เห็น
Building.
engineer เรา
New construction options. Unit ready. Unit lost.
Yes, sir.
Oil refinery captured.
เราไม่เห็นฐานเขาเนี่ยประเด็น
Acquiring additional resources.
เดี๋ยวผมเอา Rocketeer ไปเปิดดูก็ได้ไม่เป็นไร ความได้เปรียบของเราคือมี Rocketeer
Construction complete.
ตรงนี้
New construction options.
ขนาดกันหน่อย จะได้มีที่สร้าง
Building.
super weapon
On hold. Building.
มานู่นแล้วครับ มานู่นแล้วครับ
Unit lost. Building. New rally point established. Training. Construction complete.
โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยมาสิครับ
Unit ready.
มาครับ โอ้นะครับ
Construction complete.
แย่แล้วครับ
Unit ready.
อย่ามายุ่งเฮ้ยไม่เข้าไปเข้าไปเข้า
Machine shop captured.
อุ้ยเกือบ
All vehicles will now auto repair.
ลืมได้ไงเนี่ยนะ
Insufficient funds.
กลับแล้วเอาไม่ได้เอาไม่ได้ก็ถอย ไปบ๊ายบาย
Unit ready. Unit ready. Construction complete. Building.
มานู่น ละมานู่นละเหยียบเหยียบ
Unit ready.
ดีนะเราทำอย่างนี้
Training.
ถ้าเล่นแบบนี้โซเวียตมักจะเล่นกันอย่างนี้ เขาพกหมามาด้วยอะ แต่เรามีเงินไม่พอไปทำหมาสู้เขาอะ
Unit ready. Construction complete.
มานู่นแล้วครับ จะลงตรงนี้ไหม ไม่ขึ้นข้างบนมา ข้างล่างเฉยเลย
Unit lost.
โอ้พีบ็อกซ์สร้างไปรอเกอร์อะไรอย่างเงี้ย
Building. Ore miner under attack. Repairing.
เก็บไม้หมดเก็บไม้หมดกัน
New construction options.
อย่ายิงหมาอย่าไปยิงหมายิงรถถังนี่
Unit promoted. Construction complete. Unit lost.
มาเข้ามา
Repairing. Ore miner under attack.
เข้ามาเอาดิ
Repairing.
เอาดิถอยไหมถอย ถอยถอย
Unit ready.
ถอยไปเลยไปเลยบ๊ายบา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 ย
Our base is under attack. Repairing.
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมายังออกไม่ได้หรอกออกไม่ได้หรอก
Training.
การดิ้น GIOP กว่า
Building.
Unit ready.
แม่เขาเสียหมาไปหลายตัว
Unit ready.
ไม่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 อย่ามาว่ากันอย่างนี้สิ
Unit ready.
ผมไม่ได้ยิ่งขี้
Our base is under attack.
ขลาดผมก็แค่ตั้งรับเฉยๆในฐาน
Repairing. Unit ready.
ผมต้องใช้หน่วยซิลด้วยนะจริงๆอะ จีจี ไม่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 นายนายนาย
Unit ready.
ศึกสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพ
Building.
ทหาร
Unit ready.
อันนี้ฉันใดก็ฉันนั้น
Training.
เกมนี้ยังไม่จบอย่าเพิ่งพิมพ์ GG มาโอเคนะคุณ
Construction complete.
มีหน่วยซิ ลทำอะไรไม่ได้หรอกป๋าหมาสร้างมาก็โดนยิงตายหมด
Unit ready.
นี่ที่ผมเล็งไว้ตอนแรก
Building.
แต่มองไม่เห็นฐานเขาอะ จะลำบากไหมเนี่ย late game ต้องเอา Rocketeer ไปเปิด map ให้เร็วที่สุด
Training. Building.
แต่ว่านะ
Cancel.
ผมขอตั้งรับให้ดีก่อนแล้วกัน
Building. Unit ready. On hold. Unit ready. Construction complete.
ขึ้นไปครับอ้าวติด
Cannot deploy here.
แล้ว
Construction complete.
อ๋อมีตัวตรงนี้
Unit ready.
ไม่เห็นได้ไงเนี่ยฮะ
Low power.
มีรัสแทง
Building. New construction options.
ได้เวลาลุยแล้วครับทุกท่าน
Cancel. Building.
ไม่ดีกว่าไม่เอาดีกว่า
Construction complete.
สร้าง chronosphere ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องดี
On hold. Building.
สร้างมาเปลืองเงินเฉยๆกันฐานไม่ได้
Unit ready.
น่าจะได้เวลาเปิด map แล้ว
Training.
เขาบุกเข้ามาไม่ได้ ดีนะต้นเกมผมทำปั๊มกระดิ่งใจไว้เยอะ
Construction complete.
map นี้ถ้าเกิดโซเวียต เล่นก็เล่น
Our base is under attack.
สไตล์นี้กันนะถ้าจำไม่ผิด
Repairing.
เฮ้ยเฮ้ย หนุ่มใจเย็น
Unit ready.
ใจเย็นใจเย็นซี
Structure sold.
chopper
Construction complete. Unit promoted.
ต้องตั้งไว้ห่างๆกันแล้ว
Warning, Iron Curtain detected.
Iron Curtain มา
Building.
ไม่ได้ สิยื้อนานก็ยิ่งไม่ดีเพราะว่าเราไม่มีอะไรสักอย่างเลย
Unit ready.
ขอส่องดูก่อน ถ้าตอนนี้เขาอยู่ในช่วงขาลง
Construction complete.
กำลังจนๆอยู่ใช่ไหม เขา broke เฮ้ย war fac มีที่หนึ่ง ที่เอง
Unit ready.
war fac มีที่เดียว รถมีอยู่แค่นั้นเดี๋ยวก่อนรถแรกมีสองสามคันสี่คันอ๋อคู่พอกันนี่หว่า
Unit lost.
เอาเงินไปลงกับ Iron Curtain 2,500ลุยครับ
Unit ready.
ลุยครับแลกเลย แลกไปเลยครับผม ตอนนี้เขาเงินทำให้ถังเหลือน้อย เอาให้แตกเอาให้แตกเอาให้ แตกนิดนึงก็ยังดี
Unit lost.
Army Man ลุย
Unit ready.
เรียบร้อย war fac หนึ่งที่บิน ลงไปลงไปลงไปลง ไปเข้ามาเข้ามาลงมาลงมาลงมา
Unit lost. Unit promoted.
ปื๊บนั่งลง งี้ดิ
Unit ready.
ขุมกำลังสองเท่า <laughs> จัดเลย
Force shield ready.
เฮ้ย ไม่นะ ติดอยู่ข้างในนั้น เดี๋ยวรอฟอชิวหายรอฟอชิวหาย รอฟอชิวหายค่อยว่ากันอีกทีนึง
Unit ready.
โอเคลุย
Unit lost.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ติดอยู่ข้างใน <laughs> ออกไม่ได้ ไม่นะครับ หน่วยซิลถูกปล่อยลอยคอกลางทะเลแล้ว
Unit lost.
รถแร่หมดไม่เหลือ เกลี้ยง
Unit promoted.
บรก
Unit ready.
ยังดับเป็นบรกครับผม เรียบร้อย
Unit lost. Player defeated.
อย่าเพิ่ง GG ถ้ายังไม่แน่ใจ เรียบร้อยเลยครับผม โมงกี่โมงเนี่ยโอ้
Best of me, they want the best of me now. Best of me now, best of me now, best of me.